จากแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
Tigger ครับ
ครับ สวัสดีครับ TIGGER ครับผม
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
สวัสดีครับปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับ Lucky PERSES ครับ
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
วันนี้เรามาร่วมงานกับพี่ลินเนาะเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่แบบก้าวเข้ามาเลยวันนี้
โอ้งาน VANILLIN ตอนนี้คือแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยครับ จัดแบบว่าสวยมากเป็นมีดอกทิวลิปใช่ไหมฮะโอ้สวยผมชอบดอกทิวลิปมากเลยครับ ส่วนตัวครับผม <laughs> แล้วก็คอลเลกชันที่เห็นก็คือสวยมากครับ Spring Summer 2023 เยี่ยมจริงครับผม
มีแบบว่าจุด checkpoint ที่ถ่ายรูปแบบสวยๆหลายที่เลย เราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตากล้องเพียบ
โอ้ไล่เดินเก็บแล้วครับเมื่อกี้
เดินเดินปุ๊บ pose เดินปุ๊บ pose นะครับผม
ใช่ครับพี่ครับ
หน้าถ่ายรูปทุกจุดเลยครับ
ครับ
แก๊งนี้ใครเป็นสายแฟร์คะเนี่ยสายแฟชั่น
ถ่ายแฟชั่นนี่ครับคนนี้เลย
กิตตินครับ
บ้า
เป็นไงบ้างคะแบบพอเห็นคอลเลคชันใหม่แล้วเนี่ยเราได้เดินช้อปปิ้งดูบ้างยัง
ดูแล้วครับผมว่ามันเหมาะกับ summer ตอนนี้มากเลยครับ ก็ชุดมีทั้งสีสันแล้วก็มีทั้งแบบว่า earth tone ให้เราได้แบบจับเลือกกันตอนนี้ TIGGER อย่าง TIGGER ก็ใส่แบบว่าสีสันมา อย่างพวกผมก็ใส่แบบว่าเอ้ย
เป็น
ธีมดำมาใช่ครับผม
เท่ๆหน่อย
วันนี้พี่ขึ้นมาเป็นความสดใสให้ PERSES ใช่ไหมคะ
ครับผม
พวกผมก็สดใสนะครับ
ฝากวันนี้ดีกว่าค่ะคอลเลคชันนี้
ครับผมก็ฝาก VANILLIN คอลเลกชันนี้ด้วยนะครับ Spring Summer Collection 2023 ครับผม ก็เสื้อผ้าสวยมากครับ ดีมากๆจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาดูจริงๆ เพราะมันสวยแบบมันสามารถจับไป match ทุกอย่างได้ แล้วก็มันใหม่มากครับ
ครับผม
อ่ะค่ะถามอัปเดตผลงานของทั้งหกหนุ่มหน่อยเป็นยังไงบ้าง ใครจะเริ่มอัปเดตได้ก่อนบ้าง
TIGGER
หืม
อัปเดต
อัปเดตนะครับ
ครับผม
ครับ
ซิงเกิลสองไปถึงไหนแล้วคะ
โอ้ก็
โอ้ก็อันนี้ต้องรอติดตามครับ แต่เดี๋ยวมีครับ เดี๋ยวมีครับ แต่ก็ตอนนี้กำลังทำมินิอัลบั้มอยู่อะครับ มินิอัลบั้มชื่อว่า Crush ครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆ ปล่อยครับก็รอติดตามครับ
ช่วงนี้ก็เห็นแบบว่าทางค่ายก็ปล่อยวิดีโอเกี่ยวกับคุณมารัวๆเลย
ครับ
เออไหนพูดหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับ it's amazing ครับ มันเป็นสิ่งที่ผมชอบแบบรักมากๆครับ การแบบทำงานแบบทำเพลงอะไรแบบนี้ครับ และการที่ผมได้ express myself สื่อสารสิ่งที่ผมอยากสื่อสารนะครับ แล้วก็ตอนออกงานแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่สนุกมากครับ ก็เลยตอนนี้ I'm so happy ครับ
Yeah.
พอ spoil ได้ไหมซีสองจะแบบเราต้องรออีกนานขนาดไหน
ว้าว
Oh
Oh god
Oh God.
เข้าใจผู้พี่ยัง
Oh gosh ชื่อเพลงชื่อว่า อ๋อครับก็อันนี้
ผมว่าต้องเป็นเพลงที่ทุกคนชอบมากๆเพราะว่า
ทิกเกอร์ไม่ spoil ค่ะ
ดีดี
PERSES spoil
โอเคได้ครับได้
เพลงของ TIGGER ดีมากเลยครับ
spoil ของน้อง
คือมันจะเป็นเพลง
spoil ของน้องสิ
จริงๆเป็นเพลงที่แบบทุกคนฟังได้ฟังง่ายมากเลยครับผมชอบมากๆเลยครับก็เป็น beat ที่ทุกคนสามารถฟังได้ทุกวัน ฟังได้ทุกคืน ฟังก่อนนอนตื่นมาก็ฟังได้ครับผมรอติดตามกันครับทุกคน
และเพลงนี้ผมก็จะร้องด้วยนะครับผมมี
อ่ะอยู่ต้องร้องอยู่แล้วสิอยู่ต้องร้องอยู่แล้วสิ
spoil เลย
spoil เลย
ใกล้ๆนี้ยังคะใกล้ๆเลยยังคะ
ใกล้ครับ ไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ใกล้ๆ
Coming soon, coming soon.
coming soon coming soon ใกล้แล้วครับ
โอเคเอามาถึงห้าหนุ่มบ้างเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็คือแบบตารางงานมีออกตลอดเวลาเลย
เรื่อยๆเลยครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงแบบเดินสายครับเราแบบกำลังโปรโมทเพลงซิงเกิลที่ 3 ครับ เพลง Catch the Night ครับ
อืมครับผม
ก็มีได้ไปขึ้นตามอีเวนต์เวทีบ้างเลยครับได้มาเจอแฟนคลับ
ครับ
อย่างล่าสุดก็ได้แบบไป perform แบบยิ่งใหญ่มาเป็นมินิคอนเลยแฟนไปกรี๊ดกันใหญ่เลย
เป็นไง
ที่แล้วที่ผ่านมา
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ไปเชียร์พวกเรากันเยอะขนาดนั้นนะครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าแบบคนจะไปดูพวกเราเยอะกันขนาดนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
ไอ้อย่างพวกคุณก็ล่าสุดก็มีแบบที่ปล่อยออกมา OMG EP 16
ครับ
เป็นยังไงบ้างแฟนๆให้การตอบรับดีเลย
โอ้แฟนๆบอกว่าสามารถเป็นอีกหนึ่ง MV ได้เลย เพราะว่า production จัดมาใหญ่มากเลยครับ OMG
น่าจะเป็นแบบว่าซีรีส์ได้เลยนะมินิซีรีส์ได้เลย
สามารถได้เลยครับ
เป็นภาคย่อย
เออภาคย่อยใช่ครับ
แล้วเมื่อเช้าเห็นแบบว่าเฮ้ยมีแบบปล่อยอะไรออกมาในแบบ story ใน official อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นอะไรจาก PERSES อีก
ก็จะเป็น
คือเจอละใครใครจะพูด
ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานก็จะมี Catch the Night Version Sunset ที่เราไปถ่ายกันที่ลานสเก็ตมันเป็นลานสเก็ต
ใช่ครับ
จะเห็นเราเล่นสเก็ตกันด้วย ซึ่งที่ออกมาก็มีเราสามคนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีออกมาเป็น
ไม่มี
สอง
มี
อย่างนี้คุณสามคนเล่นสเก็ตได้คุณอีกสองคนละ
เราก็
เฉยๆ
เราอาจจะโดดร่มหรือเปล่าไม่แน่ครับ
อ่ะต้องถามเล่นสเก็ตสามคนนี้ปกติเล่นเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าแบบหน้างานเลย
โอ้คนเนี้ยครับ
ผมเล่นเป็นอยู่แล้วครับ
แล้วคุณสอนวิธียังไงบ้างปักกี้
ก็สอนให้เขาล้มให้เป็นครับว่าล้มอย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาสามารถล้มได้โดยที่ไม่บาดเจ็บ ซึ่งก็โอเคเขาออกมาดี ทุกคนก็ตั้งใจดีครับ
ไม่บาดเจ็บ
ไม่บาดเจ็บ
อ่ะงั้นสองคนนี้ spoil หน่อยสิของคุณสองคนจะออกมาเป็นแบบไหนมันไม่น่าจะเป็นโดดร่มแน่ๆอะ
ก็เป็นฟันดาบครับไอ้รอเลยก็บอกว่าจริงๆมันก็สนุกแหละเออเต้นเต้นนะครับ ใช่ ก็พอเขาเล่นสเก็ตผมก็เล่นสเก็ตไม่เป็น <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าเราเล่นสเก็ตไม่เป็น เราก็ยืนแล้วเชียร์เชียร์เชียร์เนี่ย
เป็นฝ่ายกองเชียร์ครับ
ใช่แต่ว่าภาพจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอดูครับ
จะได้ดูประมาณวันไหน
วันไหนนะ วันไหนนะ วันนี้ปะ
วันนี้เหรอ
น่าจะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
ที่ไหนครับ ผมไม่รู้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับผม very soon very soon ครับ
ถามก่อนว่าแล้วเดี๋ยวแบบสงกรานต์อะไรเงี้ยแฟนๆจะได้เจอ TIGGER กับ PERSES ไหมเอ่ย
ได้เจอครับ
ได้เจอครับผม
เป็นงานอะไรบ้างคะ
เป็นงานวันที่ 16 ครับผมเดือนหน้า
ที่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ครับผม
แล้วก็ก่อนหน้าสงกรานต์เราก็จะมีงานแบบว่า เราจะทำเป็นตู้เกม
โอ้ใช่
ใช่วันที่1ถึงวันที่5นี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนไปร่วม
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัว
ใช่
อุ้ยขอบคุณมากนะครับพี่
ใดๆมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกคะ
ครับผม
ก็จริง ๆ ตัวตู้เกมครับทุกคนแบบว่าสามารถไปร่วมสนุกไปเล่นเกมกับพวกเราได้ก็คือ ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นเนี่ยเราสามารถทำคะแนนได้ถึงที่แบบที่พึงพอใจของคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ย
ที่พึงพอใจ
ก็จะมีแบบรางวัลพิเศษให้
อ๋อใช่
แสดงว่าคือช่วงตั้งแต่นี้ไปก็คือเราก็จะได้เจอทั้งหกหนุ่มเนาะตลอดเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยตลอดเลยครับ
ตลอดครับ
ครับผม
โอเคค่ะให้ทั้งฝากทั้งหกคนฝากผลงานค่ะ
You first.
ครับ ก็สำหรับผมนะครับก็ฝากเพลง Are You Okay ด้วยนะครับ ดู MV ได้ที่ช่อง YouTube GNS_official นะครับ แล้วก็ช่องทางโซเชียลของผม ติดตามได้ที่ @TiggerTerio ครับ
ครับแล้วก็พวกเรา PERSES นะครับ ก็มีซิงเกิลออกมา 3 ซิงเกิลแล้วครับ ซิงเกิลที่ 1 My Time ซิงเกิลที่ 2 Touchdown และซิงเกิลที่ 3 ล่าสุดครับผม Catch the Night ครับ ก็สามารถเข้าไปดู MV ได้ที่ gns_official นะครับ YouTube Channel ครับผม แล้วก็โซเชียลมีเดียครับพี่จาง
แล้วก็โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่ PERSES_official ครับผม
โอเคเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ